สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะนะครับเมื่อกี้เนาะนักเรียนได้เรียนจากคลิปสสวทเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไปแล้วใช่ไหมครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีสูตรว่าอะไรนะครับ มีสูตรว่าอะไรครับ ความสูงคูณความยาวของฐานใช่ไหมครับเออความสูงคูณความยาวของฐานคือสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ วันนี้เราจะไปทำนะครับ แบบฝึกที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานะครับ ก็คือแบบฝึกที่ เจ็ดจุดเจ็ด การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยครับแบบฝึกหัดที่นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งใหญ่ ให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับสมพรนะครับสมพรนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกันหนึ่งคู่ ด้านนี้กับด้านนี้ก็ขนานกันหนึ่งคู่นะครับ แต่จริงๆทุกรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหมดนะครับ เพราะเขากำหนดมาแล้วเนาะ วิธีการหาหายังไงอ่านักเรียนต้องแยกให้ออกก่อน สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครูจะเขียนแบบนี้นะครับ พื้นที่ อันนี้สัญลักษณ์นี้อ่านว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือความสูงคูณความยาวของฐานนะครับอ่ะเราจะทำยังไง อันดับแรกเราก็เขียนบรรทัดที่สองเราจะเขียนว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมสมพลเราต้องเขียนชื่อของมันให้ได้นะครับ ชื่อของมันก็คือตามมุมต่างๆ หรือจุดต่างๆ พื้นที่รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมชื่อว่าสอเสือมอม้าพอพานรอเรือนะครับสมพรนะครับ เท่ากับอ่ะทำไมครูได้ยี่สิบแปดได้ สองจุดแปด คูณสี่อ่ะมาดูกันนะครับทำไมได้ สองจุดแปด ในนี้นะครับในนี้อ่ะตั้งใจดูนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าอันไหนฐานอ่ะคุณครูบอกก่อน ในเนี้ยสัญลักษณ์มุมฉากอยู่ตรงนี้นะ สัญลักษณ์มุมฉากอยู่ตรงนี้ครูเคยบอกแล้ว ถ้าสัญลักษณ์มุมฉากจะบอกทั้งสูงและฐานนะครับ สูงคืออะไร สูงก็คืออ่ะอันดับแรกก่อนเนาะไอ้ที่ติดกับมุมฉากและทับกับเส้นเลยเนี่ยไอ้ที่ติดกับมุมฉากและทับกับเส้นก็คือด้านรอพอเนี่ย อันนี้เรียกว่าฐานนะครับ ฐานนะครับ ฐาน ฐานตรงนี้ยาวเท่าไหร่อ่ะปัญหาแรก รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีด้านเท่ากันนะครับสองคู่ก็คือด้านตรงข้ามเท่ากันเนาะ ตรงนี้สี่ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขสี่เหมือนกันนะครับ ความยาวตรงนี้น่าจะสี่เท่ากัน เพราะว่ามันเอียงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ด้านสมสี่ด้านรอพอก็สี่ แต่ด้านรอพอมันเป็นฐาน แสดงว่าตรงนี้ก็สี่เซนติเมตรนะครับ แต่ความสูงดูยังไงอ่ะความสูงก็คือในเมื่อเรารู้แล้วว่ารอเรือพอพานเป็นฐาน เราอยากรู้ความสูงก็คือเส้นที่ขนานกันเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ก็คือเส้นสอเสือมอม้าห่างกันเท่าไหร่ รอเรือพอพานห่างจากสอเสือมอม้าเท่าไหร่วัดในแนวตั้งฉากตรงนี้ก็คือมุมฉากเห็นไหมครับแล้วก็ปะปะขึ้นมาแล้วที่ปะปะขึ้นมาบอกด้วยว่า สองจุดแปด เซนติเมตร แสดงว่าไอเนี้ยเรียกว่าสูงสูง สองจุดแปด นะครับ ก็คือเส้นนี้ห่างจากเส้นนี้ สองจุดแปด เซนติเมตรก็คือความสูง พอเราได้แล้วเราก็เอามาใส่นะครับอ่ะคุณครูจะขอ ดำเนินการเลยนะ อ่าครูก็จะเริ่มเลยนะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยเราต้องจำเลยความสูงคูณความยาวของฐานนะครับ ในนี้เราก็บอกว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมสมพรนะครับก็คือเอาความสูงเนี่ยความสูงก็คือเนี่ยอยากรู้ว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่ก็เนี่ยแหละปะปะขึ้นมาก็คือ สองจุดแปด คูณความยาวของฐานก็คือด้านนี้ ด้านรอพอนะครับ ด้านรอพอเนี่ยมันไม่มีเลขบอกแต่ด้านนี้มันต้องเท่ากับด้านนี้เพราะด้านตรงข้ามยาวเท่ากันด้านนี้สี่ด้านนี้ก็ต้องสี่ นะครับแสดงว่าความ สูงความยาวของฐานก็ต้องสี่นะครับอันนี้เรียกว่าสูงนะครับอันนี้เรียกว่าสูงเพราะเส้นนี้ห่างจากเส้นนี้เท่าไหร่วัดในแนวตั้งฉากอันนี้เรียกว่าสูง ส่วนด้านนี้รอเรือพอพานเรียกว่าฐานฐานเนี่ย ยาวเท่าไหร่ข้างบนยาวสี่ข้างล่างก็ต้องยาวสี่แสดงว่าฐานเป็นเลขสี่ นะครับ พอเป็นแบบนี้เสร็จนะครับพอเป็นแบบนี้เสร็จ ทำยังไงเราก็จับมาคูณกันเฮ้ยแต่เราจำได้ไหมการคูณเลขทศนิยม นะครับ ข้างบนสี่ข้างล่างก็สี่นะครูเขียนก่อนเราเขียนฐานไว้แล้วข้างบนเลขสี่ข้างล่างก็ต้องเป็นเลขสี่เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันนะครับสองคู่อันนี้หนึ่งคู่อันนี้อีกหนึ่งคู่นะ นะครับ ครับครูจะบอกความสูงนะความสูงคือ สองจุดแปด ก็คือเส้นนี้ ส่วนความยาวของฐานนะครับก็คือด้านที่ติดกับมุมฉากเลยนะครับก็คือความยาวสี่นะครับ เราจับมาคูณกันจำวิธีการคูณทศนิยมได้ไหมครับอันนี้มันมีเลขทศนิยมอยู่ใช่ไหมครับ เออ สองจุดแปด เนี่ยนะครับ สองจุดแปด เนี่ย คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แต่สี่มันไม่มีจุดข้างหลังก็คือทศนิยมศูนย์ตำแหน่งจับมาคูณกันคำตอบต้องได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครูก็เลยเอายี่สิบแปดเลยไม่เอา สองจุดแปด แล้วนะครับ ครูลบจุดออกเลย เปลี่ยนจาก สองจุดแปด เป็นยี่สิบแปดเลยเพราะครูเก็บทศนิยมไว้แล้วคูณกับสี่นะครับ ครูก็เลยเอาสี่คูณแปด สี่ แปดได้สามสิบสองใส่สองทด สาม นะครับ แล้วก็สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกสามเป็นเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด นะครับแปดบวกสอง แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับ ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สี่ไม่มีตัวคูณละชักมาลงมาครับชักมาลงมานะครับตอนนี้ครูก็จะได้หนึ่งร้อยสิบสองแต่มันยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะทศนิยมที่เราตอบเราต้องตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็นับหนึ่งหลักแล้วก็ใส่จุดหน้าหลักที่หนึ่งนะครับ นับหนึ่งหลักก็คือตรงเลขสองแล้วก็ใส่จุดหน้าหลักที่หนึ่งแสดงว่าเราจะตอบ สิบเอ็ดจุดสอง หน่วยของพื้นที่จะเป็นคำว่าตารางเซนติเมตรนะครับ เราก็ใส่เลข หนึ่งสิบเอ็ดจุดสอง ข้างล่างเราเขียนเต็มเลยตารางเซนติเมตรนะครับ อ่า ครูขอลบตัวทดออกก่อนนะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองครูจะเป็นสอนแน่นอนเพราะว่าข้อที่สองคือบางคนงงกับตัวเลขมันเยอะนะครับมันเยอะ ในนี้เราต้องหาให้ได้ก่อนว่าฐานคืออะไรสูงคืออะไรเพราะสูตรพื้นที่อ่ะรอบนี้ครูจะเขียนพอพานจอจะพอตอนทหารจุดย่อมาจากพื้นที่นะสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเท่ากับ ความสูงนะครับความสูง คูณนะครับ ความยาวของฐานนะครับความยาวของฐานนะครับ อันนี้คือสูตรหาพื้นที่เลยนะครับของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ สูงคูณความยาวของฐาน อันดับแรกต้องหาก่อนเฮ้ยมุมฉากอยู่ตรงนี้ มุมฉากมันอยู่ตรงนี้รูปเนี้ยมุมฉากมันอยู่ตรงนี้ มุมฉากส่วนใหญ่มันจะทับกับฐานแสดงว่าด้านนี้คือด้านฐานนะครับเป็นส่วนหนึ่งของด้านของรูปสี่เหลี่ยมเลยดอเด็กทอทหารเนี่ยคือฐานนะครับ ส่วนไอ้ที่ปะปะขึ้นมาจากดอเด็ก เส้นความยาวของเส้นดอเด็กทอทหารห่างจากปอปลารอเรือเท่าไหร่อันนี้เขาเรียกว่าสูงนะครับ ครูก็จะเขียนเลยว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานแล้วก็พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม นะครับพอทอสี่เหลี่ยมอันนี้มันต้องเขียนชื่อของมันนะครับชื่อของมันคืออะไรอ่ะ รอบนี้ครูจะให้เป็น ชื่อว่าอะไรครับดอเด็กทอทหารดอเรือปอปลาอันนี้คือชื่อของรูปสี่เหลี่ยมจริงๆของมันนะครับ ที่กำหนดตามจุดเราไปหาก่อนความสูงความสูงเนี่ยก็คือ วิธีดูนะความสูงไอเนี้ยมันเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ แสดงว่าเขาอยากรู้ว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่อันนี้คือความสูงที่ปรับปะมาให้นะครับก็คือ สามจุดหก เมตรนะครับหน่วยเป็นเมตรนะรอบนี้ นะครับ แล้วก็ฐานนะครับอ่านักเรียนดูตรงมุมฉากนะตรงนี้เป็นสูงแสดงว่าด้านเนี้ย ด้านดอเด็กทอทหารเนี่ยจะเป็นฐานนะครับ ด้านดอเด็กทอทหารเนี่ยจะเป็นฐานนะครับ ด้านดอเด็กทอทหารที่ครูขีดเส้นเนี่ยจะเป็นฐานนะครับ เออเพราะว่า ฐานถ้าด้านดอเด็กทอทหารสูงก็คือระยะทางจากเส้นนี้ไปหาเส้นนี้เท่าไหร่ก็คือนี่แหละสูงนะด้านดอเด็กทอทหารก็จะเป็น สี่จุดเจ็ด นะครับ แสดงว่าเราจะเอา สามจุดหก คูณกับ สี่จุดเจ็ด อ่าก่อนอื่นเราต้องพิจารณาก่อน สามจุดหก คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สี่จุดเจ็ด ก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เมื่อหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งคำตอบออกมาที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองนะครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองนะครับ นักเรียนก็สามารถเอาเลข สามสิบหก ไปคูณกับ สี่สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ อ่าครูจะทดให้ดูนะเอา สามสิบหก ไปคูณกับ สี่สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ขอขยับนิดนึงนะครับเนื่องจากกลัวว่ามันติด นะครับ ครูตั้งทดให้เลยนะ สามสิบหก ไปคูณกับ สี่สิบเจ็ด นะครับ เจ็ดคูณหกได้ สี่สิบสองนะครับใส่สองทดสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้าใส่ห้าทด สองนะครับ เจ็ดไม่มีตัวคูณละชักสองลงมาครับผม ตาเลขสี่บ้างเลขสี่เดี๋ยวลบตัวทดออกก่อนสี่อยู่หลักสิบใส่ศูนย์ก่อนเนาะ สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองนะครับสี่คูณสามได้สิบสองบวกตัวทดอีกสองเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งเนาะใช่ไหมครับ สี่ไม่มีตัวคูณละชักหนึ่งมาลงมานะครับแสดงว่าตอนนี้เราก็เอาสองบรรทัดนี้บวกกันเนาะสองบวกศูนย์ได้สองนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครูขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สองบวกศูนย์ได้สองนะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า สองบวกสี่เป็นหก และหนึ่งไม่มีตัวบวกชักลงมา แต่เราไม่ได้ตอบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง นะครับเพราะเราไปบอกว่าทศนิยมที่คูณเสร็จแล้วต้องทศนิยมสองตำแหน่งเราก็นับมาสองหลัก ก็คืออันนี้หลักที่หนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งหลักอ่าแสดงว่าเราใส่จุดหน้าเลขเก้านะครับ เราก็ตอบ สิบหกจุดเก้าสอง นะครับ หน่วยรอบนี้จะเป็นตารางเมตรนะครับเพราะอะไรเพราะในหน่วยที่มันขีดไว้เนี่ยมันเป็นเมตรนะครับก็คือหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ เราก็ตอบตอบเขียนเลขไทยเลยครับ สิบหกจุดเก้าสอง ตารางเซนติเมตรเขียนเต็มๆเลยรอบนี้นะครับเพราะว่าตอนตอบเราต้อง พยายามอย่าย่อถ้ามันไม่เยอะ นะครับ สิบหกจุดเก้าสอง ตารางเมตรนะครับอ่า ครูขอลบตัวทดออกแป๊บนึงนะครับ ถ้ามันเร็วไปนักเรียนสามารถกอปรับความเร็วได้นะครับ อ้าวข้อที่สามนะครับข้อที่สาม ข้อที่สาม อ่าตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับตรงนี้เป็นมุมฉากบอกแล้วแสดงว่านะครับอันไหนเรียกว่าสูงอ่ะครูบอกกันนะ อ่าถ้าตรงเนี้ย เป็นมุมฉากเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการหาความสูงในรูปแบบนี้ไปแล้วนี่ใช่ไหมครับ เราอยากรู้อันไหนเป็นความสูงครูบอกกันนะครับ จากด้านนี้ไปหาด้านเนี้ย ด้านนี้กับด้านเนี้ยมันห่างกันเท่าไหร่ครูมองไม่ออกแต่ถ้าวัดในแนวมุมฉากตรงนี้แสดงว่าด้านนี้กับด้านเนี้ยมองเต็มๆไปถึงตรงเนี้ยแสดงว่าตรงนี้เรียกว่าความสูงเห็นไหมครับ แสดงว่านี่สูงแต่มุมฉากอยู่ตรงนี้นะ แสดงว่าปะปะมาแล้วเจอเส้นอันนี้เรียกว่าฐานนะครับ แสดงว่าฐานเนี่ยยาวเท่าไหร่ครูบอกกันนะครับฐานเนี่ยด้านนี้กับด้านนี้ต้องยาวเท่ากันแสดงว่าฐานเนี่ยยาว สี่จุดหก เมตรก็คือด้านนี้ สี่จุดหก ด้านนี้ก็ สี่จุดหก แต่สูงจะยาว สามจุดแปด เมตรนะครับนักเรียนสามารถไปใส่สูตรหาพื้นที่ได้เลยนะครับใส่สูตรหาพื้นที่ได้เลย นะครับ นี่ครูเขียนให้แล้วนะครับด้านนี้เรียกว่า จาก E ไป K เนี่ยเขาเรียกว่าสูงเพราะวัดในแนวนี้อยากรู้ว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่ก็คือความยาวจากนี่ถึงนี่ จาก P ไป G เนี่ยนะครับอันนี้เรียกว่าฐานนะครับ เพราะว่าจากมุมฉากปะปะมาแล้วเจอเส้น ไปในแนวเดียวกันเลยนะครับ แต่ฐานเนี่ยยาวเท่าไหร่ฐานยาว สี่จุดหก นะครับเพราะด้านนี้ สี่จุดหก ด้านบน สี่จุดหก ด้านล่างก็ สี่จุดหก นะครับ เมื่อเราได้ฐานกับสูงแล้วเราสามารถหาพื้นที่ได้เลยนะครับ ข้อที่สี่เหมือนกันนะครับข้อที่สี่เหมือนกันนะข้อที่สี่เหมือนกัน ข้อที่สี่เราก็มาดูในรูปแบบของรูปแบบรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะต้องหาความยาวของสูงกับความยาวของฐานนะครับสูงคืออะไรอ่ะในนี้มันมีมุมฉากตรงเนี้ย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  เออทำไงดีอ่ะอ่ะมุมฉากตรงนี้ถ้าปะปะมาแล้วเจอเส้นเลย เจอเส้นตามแนวเนี่ยเรียกว่าฐานนะเออ แต่ถ้าปะปะมาแล้วไม่เจออะไรเนี่ยแต่เจอแต่จุดเนี่ยอันนี้เรียกว่าสูงนะครับอันนี้สูงคือ สองจุดเก้า ฐานคือด้านนี้ด้าน เอ ดี นะ เอออาจจะยากหน่อยนะครับขอโทษทีนะครับ อ่าข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้า อ่าข้อที่ห้า ข้อที่ห้ารูปนี้อ่ารูปนี้ครูจะสอนเลยนะครับรูปนี้มันอาจจะยากไปสำหรับเด็กเนาะ มันมีอะไรหลายอย่างรวมกันหมดเลยนะครับหมดเลยนะครับ รูปนี้นะครับคุณครูจะเริ่มที่ให้มอง แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉากข้างในนะครับดูจากข้างในนะเป็นมุมฉากนะ แสดงว่ามุมฉากและปะปะปะมาหมายความว่าด้านนี้กับด้านนี้ห่างกันอยู่สามเมตร แสดงว่าด้านสองด้านเนี้ย นะครับ เอ่อห่างกันสามเมตรแสดงว่าตรงนี้ปะปะมาสามเมตรเนี่ยอันนี้เรียกว่าสูงนะครับ แต่ว่ามุมฉากที่ติดกับด้านด้านหนึ่งเลยอันนี้จะเรียกว่าฐานนะครับ และอันนี้เกี่ยวอะไรอันนี้จริงๆแล้วบอกไว้ก่อน มีวิธีหาอีกวิธีหนึ่งแต่ครูยังไม่บอกนะครับมันยากไปสำหรับเด็ก นะครับ พอเราเจอมุมฉากเนาะ พอเราเจอมุมฉาก เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าอ๋อมุมฉากเนี่ยถ้าปะปะจากเส้นนี้มาหาเส้นเนี้ยปะปะมาเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเรียกว่าสูงสูงสามเมตรนะครับ แล้วก็ ที่ติดกับมุมฉากแล้วก็เป็นด้านด้านหนึ่งเลยนะครับอันนี้เรียกว่าฐาน นะครับฐาน ฐานก็จะยาว สี่จุดหนึ่งแปด เมตร นะครับ พอเราเอามาหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับพอเราเอามาหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครูขอเขียนพอทอนะย่อมาจากพื้นที่ สัญลักษณ์นี้อ่านว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะเท่ากับนะครับความสูงนะครับความสูงต้องจำให้ขึ้นใจเลย คูณความยาวของฐานนะครับคูณความยาวของฐาน หรือความยาวฐานนั่นเองนะครับ เราก็เริ่มเลยพอพานพื้นที่รูปพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรอบนี้เราจะเขียนชื่อมันนะครับ ว่ารูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ ครูก็เริ่มเลยนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมครูเริ่มที่พอสำเภามอม้ายอยักษ์จอจานนะครับ อันนี้คือส่วนของรูปสี่เหลี่ยมจริงๆเลยนะครับเอออันนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้ปะปะข้างนอกนี่ไม่เกี่ยวนะ เท่ากับความสูงคือเท่าไหร่ความสูงเมื่อกี้เราหาแล้วความสูงคือสามเมตรนะครับสามเมตร แล้วก็คูณกับความยาวของฐานเมื่อกี้เราหาแล้วฐานคือด้านพอพานพอสำเภามอม้านะครับก็คือ สี่จุด หนึ่งแปด เมตรนะครับ เราก็เริ่มจับคูณเลยแต่ก่อนคูณนะอันนี้มันเป็นทศนิยมใช่ไหม สามเนี่ยนะครับสามเนี่ยมันเป็นทศนิยมศูนย์ตำแหน่ง แต่ สี่จุดหนึ่งแปด มันมีหลังจุดสองตัวก็คือทศนิยมสองตำแหน่งคูณกันเสร็จต้องได้ทศนิยมสองตำแหน่งเพราะเอามาบวกกันศูนย์บวกสองได้สองเนาะ ครูก็เอาสี่ร้อยสิบแปดก็คือเอาจุด สี่จุดหนึ่งแปด เอาจุดออกเนาะคูณกับสามเลยนะครับ สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองครับ สามคูณหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็น ห้านะครับบวกสองเป็นห้า นะครับ แล้วก็สามคูณสี่ก็ได้สิบสองใส่สองทด หนึ่ง หนึ่ง สามไม่มีตัวคูณละชักหนึ่งออกมานะครับ ครูก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ แต่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะเราตอบว่าทศนิยมสองตำแหน่ง นะครับเราก็มานับสองหลักหนึ่งหลักสองหลักแล้วก็ใส่จุดนะครับเราก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด สิบสองจุดห้าสี่ ตารางเมตรนะครับหน่วยรอบนี้จะเป็นเมตรนะครับ สิบสองจุดห้าสี่ ตรมจุด นะครับ อ่า เราก็มาตอบตอบได้เลยนะครับ เราก็มาตอบตอบได้เลยนะครับ แล้วเขียนเป็นเลขไทย สิบสองจุดห้าสี่ ตรมจุด ตรจุดมจุดเนาะ อ่าอันนี้นะครับครูจะอธิบายให้ฟังนะ นักเรียนตั้งใจดูนะครับ ในรูปนี้นะครับ ในรูปนี้อ่า ในรูปนี้นะ ในรูปข้อหกนะครับ อ่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นแหละนะครับ แต่เราจะหายังไงอ่าเราอันดับแรกครูจะเล่าให้ฟัง ตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ แสดงว่า ถ้าตรงที่ทับกับมุมฉากเลย มีด้านเลยเนี่ย แสดงว่าเนี่ย เอช เอ็ม เนี่ยคือฐาน พอด้านฐานเนี่ย เอ๊ะแล้วสูงคือตรงไหน เพราะเราต้องหาทั้งความยาวฐานแล้วก็สูงใช่ไหมครับ ถ้า เอช เอ็ม คือฐาน เส้น เอช เอ็ม มันขนานกับเส้น พี แอล แสดงว่าความสูงก็คือระยะทางจากเส้น เอช เอ็ม ไปหาเส้น พี แอล เนี่ย มันระยะทางเท่าไหร่ ก็คือระยะทางในแนวตั้งฉากก็คือเส้นนี้ แสดงว่าอันนี้เรียกว่าสูง ส่วนตรงนี้เรียกว่าฐานนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าสูงเลยนะ ส่วนเส้น เอช เอ็ม เนี่ยเรียกว่าฐานนะครับ นักเรียนสามารถทำเองได้เลยนะ นะครับ ใส่สูตรทำเองได้เลยนะครับ อันนี้ครูไม่พาทำแล้วนะครับ แต่คราวนี้มาเจอข้อสองใหญ่นะครับ ข้อสองใหญ่จะยากหน่อย ข้อสองใหญ่เขาให้นักเรียนช่วยตัวเองนะครับ เขาบอกว่ากำหนดฐานวัดความยาวของฐานและส่วนสูงและหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ รูปนี้อ้าวปัญหาแรกคือนักเรียนจะนะครับ ฟังดีๆนะ นักเรียนจะไม่รู้ความสูง เพราะเขาไม่วัดมาให้ ให้นักเรียนเอาไม้ฉากเนี่ยนะครับ เข้าไปวัดเหมือนชั่วโมงที่แล้วนะครับ เอาไม้ฉากเข้าไปวัดเนี่ย เนี่ยคือรูปไม้ฉากของครูนะ เข้าไปวัดนะครับ เข้าไปทาบกับเส้น อี ดี นะครับ แล้วลากไปหาเส้น เค โอ นะครับ อันนี้จะง่ายเลยถ้านักเรียนทำเป็นนะครับ ครูจะบอกเลยนะ เอาไม้ฉากเข้าไปทาบนะครับ กับเส้น อี ดี นะครับ ก็คือนี่ด้านหนึ่งของไม้ฉากนะทาบนะครับ แล้วก็ขีดขึ้นมา ขีดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นความยาวของสูงนะครับ ก็คือความสูง ความสูง แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมฉากนะครับ เพราะเมื่อกี้เราเอามุมฉากมาอัด แสดงว่าเส้นเนี้ยจะเรียกว่าฐาน นะ นี่ก็คือความยาวของฐาน นะครับ ความยาวของฐาน นักเรียนก็จับมาใส่สูตรเลยครับ ก็คือสูตรของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานคือพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน แล้วนักเรียนก็ พื้นที่นะครับเขียนเลยเนาะพอทอสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับ เท่ากับนะครับ ความสูงนะครับ คูณกับความยาวของฐานนะครับ เหมือนเหมือนเมื่อกี้เลย เพียงแต่เหมือนข้อหนึ่งใหญ่ แต่เพียงแต่รอบนี้เรามาหาฐานกับสูงเอง เพราะเราต้องเขียนเลขเองนะครับ นะครับผม เราก็เขียนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ชื่ออะไรอ่ะเราครูให้ K O D E นะครับอ่าเท่ากับความสูงอ่ะเมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่เส้นนี้เราวัดได้เท่าไหร่ความสูงนะครับ เออ ได้เท่าไหร่ก็มาใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ความยาวของฐานนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็มาใส่ตรงนี้ เออ นะครับ แล้วก็จับคูณกันเสียนะครับ จับคูณกันนะครับ จับคูณกันก็คือความยาวของฐานคือด้าน อี ดี นะ ความยาวของฐานคือด้าน อี ดี นะ จับคูณกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตอบตอบแค่นี้เองครับ เออ ได้เท่าไหร่มานะครับ เราก็เขียนเป็นหน่วยตารางสมเนาะ เออ เพราะเราใช้ไม้บรรทัดวัดอยู่แล้ว มันน่าจะเป็นเซนติเมตรนะครับ เราก็ตอบนะครับ เออ แล้วก็เอาคำตอบตรงนี้มาใส่ตรงนี้ นะครับ เราก็ใช้คำว่าหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจข้อที่สองอ่ะดูนะ ครูอยากรู้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกสทชเนี่ยทำยังไงอ่ะเอาไม้ฉากเข้ามาวัดนะครับอ่ะดูนะช้าๆนะนักเรียนสามารถเอาไม้ฉากเข้ามานะครับ เอา ด้านของไม้ฉากเนี่ยทับไปกับเส้นชอช้างทอทหารนะครับ แล้วก็ลากเส้นขึ้นมาหาเส้นกอไก่ สอเสือก็คือลากเส้นนี้ขึ้นมาถ้าตรงนี้เป็นไม้ฉากนะ นักเรียนก็ลากเส้นขึ้นมาตรงนี้เข้าใจไหมครับ นักเรียนก็จะได้ความสูง ส่วนด้านชอช้างทอทหารก็จะเป็นฐานนะครับ อ่าอันนี้คือความสูงนะ ได้แล้ว นะครับ ส่วนด้านชอช้างทอทหารเนี่ยเรียกว่าฐานนะครับฐานนักเรียนก็เอาไม้บรรทัดมาวัดว่าชอช้างทอทหารยาวกี่เซนแล้วก็ด้านนี้ยาวกี่เซนนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ รูปสี่เหลี่ยม F O U R นะครับ เราก็เอาไม้ฉากมาทาบนะครูขอให้ฐานเป็น อาร์ ยู นะกำหนดฐานเป็น อาร์ ยู นะครับ เออแสดงว่าสูงก็คือ เอา ไม้ฉากเนี่ยมาทับเส้น อาร์ ยู แล้วก็เอา ขีดเส้นขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะเรียกว่าสูงนะครับอันนี้เรียกว่าฐานนะ นักเรียนต้องทำเองบ้างนะครับ ต้องแก้ปัญหาเองด้วยนะครับอันนี้ครูอธิบายอย่างคร่าวๆนะครับแล้วเราก็มาใส่พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานมีสูตรว่าเออความสูงคูณความยาวของฐานนะครับอ่าสำหรับอันนี้ใครทำยังไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากเราหยุดมาหลายวันนะครับเออสิบสี่วันแล้วมั้งนะครับ ก็ถ้าทำก็ทำ เท่าที่ทำได้นะครับครูไม่ว่าอะไรแล้วก็ส่งงานมาหน่อยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ